โลกนั้นไร้ขอบเขตและโลกที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นก็เหมือนกับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดาวโลก บริษัทแห่งหนึ่งภายในโลก คนที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือฉันเอง ฉันมีชื่อว่าฟางยู่ และฉันเป็นนักวิจัยอาวุโสที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งนี้ และนี่ก็คือหินไข่มุกที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลของฉัน เพราะว่ามันปล่อยคลื่นแม่เหล็กแปลกๆออกมา ฉันจึงส่งมันเข้าแลบเพื่อตรวจสอบและเรียนรู้ แต่ว่าวันนี้เมื่อฉันได้เอาไข่มุกหินเข้าไปสู่เครื่องพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็ตอบสนองอย่างรุนแรง และพลังงานก็พุ่งสูงขึ้นทำลายทุกอย่างในห้องแลบ และนี่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนชะตากรรมชีวิตของฉันไปโดยปริยาย ฟางยู่จอแสดงผลของระดับพลังงานแสดงผลพลังงานของไข่มุกตอนนี้ไม่สามารถควบคุมและมันกำลังจะระเบิดเร็วๆนี้ รีบออกจากที่นี่กันเถอะก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ฟางยู่ สมบัติของฉันนั่นมันถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นจากคุณปู่ทวดของฉัน ฉันไม่สามารถให้มันโดนทำลายได้โดยฉันจริงๆ ฉันจะไปเอามันกลับมา นายไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ไปก่อนได้เลย อะเอ๋ และทันใดนั้นเองพ่อเอกก็ได้ยื่นมือเข้าไปกำลังจะสัมผัสกับไข่มุกหิน โอ้ จับได้แล้ว อะนะนี่มันพลังงานบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย ช่างมากมายเหลือเกิน เอื้ออา และทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นขนาดใหญ่ นะนี่ฉันกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่ฉันยังไม่อยากตาย และทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและได้พูดไปว่าฉันยังไม่สามารถตายได้ตอนนี้ อะเอ๋ หา ที่นี่มัน ที่นี่มันใช่โรงพยาบาลหรือเปล่า ดูเหมือนว่าข้าจะยังมีชีวิตอยู่ เอ๋ เจ้าไข่มุกหินนี่ยังตามข้ามาที่นี่อีกงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามันโดนทำลายไปแล้วหรอกหรือ โรงพยาบาลที่นี่ช่างแปลกประหลาดเสียจริง ข้าจะขอลุกออกไปดูข้างนอกเสียหน่อย ทันใดนั้นเองพ่อเอกก็ลุกขึ้นมากำลังจะไปเปิดประตู และทันทีที่เขาเปิดออกไปนั้นเขามีสีหน้าที่ค่อนข้างตกใจ นะนี่มัน ตึกทุกอย่างทุกโครงสร้างดูเหมือนของโบราณทั้งหมดเลย อย่าบอกนะว่าฉัน ได้ข้ามมายังโลกอีกใบ เกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน ฉันจำอะไรไม่เห็นได้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรื่องนี้นะฮะจะเป็นเรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมจะเพิ่มเข้ามา ในตารางการลงมังงะของผมนะฮะ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าที่ผมใส่ตารางไว้ ผมจะทำลงได้จริงไหมนะครับ โอเค ผมก็ต้องขอพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยแล้วกันนะว่า ผมค่อนข้างที่จะยุ่งนะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเลย แต่ว่า ก็ กลับมาบ้านนะ ก็ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ผมก็จะมานั่งแปลแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ตารางคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนไอ้วันที่ว่างอยู่เนี่ยวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยคือเอ่อ โหงานเยอะจริง งานเยอะ งานเยอะมากๆเลยนะฮะ ผมก็เลยต้องเอ่อเว้นว่างไว้ ถ้าผมแบบเออมีเวลาว่างๆแบบไม่เหนื่อยอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะทำลงมาให้ อย่างเช่นคลิปวิดีโอนี้นะเอ่อแล้วก็ถ้าหากเอ่ออารมณ์ภาคหรือว่า feeling ต่างๆ มัน drop ลงไปนะ ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เนื่องจากเอ่อ ผมทำงานคนเดียวนะ <laughs> โอเค ก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะ โอเค เผื่อใครอยากให้ค่าขนม โอเค เอ่อ ไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าผมทำให้ทุกคนดูด้วยความสุขของผมแล้วกันเนาะ โอเค ผมมีความสุขกับการทำแบบนี้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วแหละเนาะ ก็มีน้อง เอฟ ซี บางคนนะ เคยเอ่อ direct message มาบอกว่า เออ พี่ไม่เปิด donate หรอ อะไรแบบเนี้ย จริงๆก็อยากเปิดนะ แต่ว่าผมก็เกรงใจอะนะ โอเค ก็คงมีประมาณเท่านี้แหละ หมดคำจะพูดแล้วจริงๆ ก็คลิปนี้พิเศษจริงๆนะ แล้วก็ผมจะใส่ตารางมังงะ ไว้ท้าย การลงคลิปวิดีโอทุกเรื่องเลยนะ แล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยฮะ ถ้ามีอัปเดตอะไรก็จะใส่ไว้ท้ายเรื่องนี่แหละ คล้ายๆกับ มังงะตอนนี้เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คล้ายๆตารางการลงมังงะแบบนี้เนาะ หากมีอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ผมก็จะบอกอีกทีนะฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้ติด แอล ซี หรือเปล่า เออ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะ ผมก็จะลองทำลงไปดูนะ ถ้าติด แอล ซี ก็ <laughs> อยากจะฝากไปติดตามช่องสำรองไว้หน่อยนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย